ครับ สวัสดีครับ วันนี้ตาจะมาปักเบ็ดนะครับ เอาปลาใหญ่ไม่ได้เอาปลาเล็กนะครับ ปลาสลามปลาคัง ปลากดคัง เนาะ สายเสียบลอยนะครับสายเสียบลอย เจอของใหญ่ๆเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะ จะกลับกล้องให้ดูนะครับเราเราต้องเอา เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอย่างนี้ก่อนนะเอาอย่างนี้ก่อนนะ ไหนๆก็มาแล้วไหนก็มาแล้ว มืดตึ๊บ มืดตึ๊บมืดตึ๊บ ใช้เบ็ดมานะครับตอนนี้เบ็ดนะครับ เบ็ดใช้มาแล้วครับ ครับใช้มาแล้วครับ อุ้ย แล้วก็เอาปลานะครับ เอาปลาที่เราเตรียมมาไว้นะครับ นี่ครับปลาที่มันไม่ตายนะครับ เอา หลุดมืออีกเนาะ เสียอย่างนี้ครับ นี่ครับนี่ครับเสียแล้วครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูครับจะใส่นะครับ จะลงไปใส่ตรงนี้นะครับ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะกล่องตกน้ำซะบ่เนาะ ตกน้ำซะบ่เนาะ ขั้นเบ็ดสิบ่ซอยในบ่ฮะ ตกน้ำซะบ่เนาะ ได้แล้วครับได้แล้วครับ จะลงไปใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ ใส่ตรงนี้ครับ ไปแล้วไปต่อครับไปต่อครับ ไปต่อนะครับ ปลาอยู่ในเต้ากา อืม นี่ก็เบ็ดนะครับ เบ็ดนะครับ ขอโทษนะลายตานิดหน่อย โทษนะครับไม่เป็นไรครับ ตะวันก็กำลังส่องนะ เขาปักหมดยี่สิบหลังนะครับยี่สิบ ยี่สิบนะ เข้าป่าไผ่นะครับเข้าป่าไผ่แล้วครับ เข้าป่าไผ่แล้ว แล้วก็มองดูครับ ตรงไหน ตรงไหนที่ ที่น้ำวน ที่น้ำวน ปลามันมาพักเหนื่อยนะครับ ปลามันลงมาแล้วมันมาพักเหนื่อย บนน้ำวน แล้วเราก็จะไปปักเบ็ดตรงนั้นนะครับ เออนี่ก็ไม่วนนะ ไม่วนก็ไปต่อ ครับ ไปหาที่น้ำวนโน่นเนาะ ไปหาที่น้ำวน ตาหา หากับข้าว เก่งนะ หากับข้าวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย อืม บุกป่าฝ่าดง ได้หมดนะครับตาได้หมดนะครับ เพราะคนเคยทำ คนเคยทำสินมานะครับ เจอแล้วเจอแล้วที่น้ำวนนะครับ เจอแล้วนะครับ เจอแล้ว ตรงนี้นะครับ น้ำมันจะนิ่งๆนะครับ น้ำมันจะนิ่งๆนะครับเจอแล้วครับ เดี๋ยวตาก็จะลงไปใส่ครับ ใส่ตัวที่สองนะครับใส่ตัวที่สองนะครับ เป็นปลาเข็งน้อยนะครับ เดี๋ยวคงจะได้อาบน้ำเนาะ ถ้าฝนตกถ้าถ้าลื่นลื่นล้มนะครับ จับไม้ไปด้วยจับไม้ไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับ อันที่สองนะครับอันที่สอง เดี๋ยวตามต่อนะครับตามต่อนะครับถ้าหาก คลิปมันหมดนะครับ ตามต่อนะครับ บุกต่อไปนะครับบุกต่อไป บุกต่อไปนะครับ บุกต่อไป ไม่รู้จะไปยังไงเนาะ อืม ไม่รู้จะไปยังไงเนาะ ไปไปไป เอฟ ซี ไป เอฟ ซี บุกป่าฝ่าดงไป เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอที่หนามวน ลงไปไงลงมาได้ยังไงเนี่ย จะลงไปได้ยังไงเนี่ย หืม ตาชานจะไปไหวไหมตาชาน ตาชานจะลงไปไหวไหม อืมตกน้ำมีใครช่วยบ้างไหม อืม อืม อุ้ยนี่เห็นแล้วว่าแล้ว ว่าแล้ว ไม่มีใครช่วยก็ไม่เป็นไร อืม ไม่ตกหรอกไม่ตกหรอกเนาะ อืม ไม่ตกหรอก ไปต่อ ไปต่อนะครับไปต่อนะครับ มีแต่ มีแต่เถาวัลย์มีแต่เครือ เนาะ เอาตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เนี่ยพรุ่งนี้แม่นๆเลยล่ะเนาะ พรุ่งนี้มันแม่นเลยนะ ทำเลดีมากตรงนี้นะ ทำเลดีมาก เอา เอาตัวไหนเอาตัวใหญ่ๆวะ เอาตัวใหญ่ๆวะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้รอลุ้นนะครับ นี่ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ